สวัสดีครับเราจะมา เทสคอยตัวใหม่ครับผมที่เราซื้อมาครับผมเป็นของ Honda Accord ครับผม
อ๋อก็หมดไฟ
เดี๋ยวซีเนียมเห็นลำแสงเลย
ทำไมไฟไม่ออกอ่ะ
ไฟไม่ออก มาดูใหม่ สองโวลต์เก้าเจ็ดแปด ตัวนะ อ่ะนะครับผม เนี่ยเห็นมีจังหวะ มีจังหวะช้ามันไม่ทำงานเมื่อกี้ โอ้งี้ไม่ผ่านแล้วเนี่ย บ่ผ่าน
เป็นอย่าง
บ่เห็นงาน
ตัวใหม่ตัวเก่าตัวใหม่ตัวใหม่บ่
ตัวใหม่
อ้าว โทษนะ
ครับ
เปลี่ยนแล้ว
โอเค บ่ได้ อ่ะตัวที่สองนะ
ไฟไม่ออกเลย ออกช้ามาก
อ่ะ เปลี่ยน อ่ะนะ อันนี้เป็นคอยเก่าครับผมเดี๋ยวเราจะเทสคอยเก่า อ่ะคอยเก่ามันเสียไป เออทำมันยังสี่เนี่ยมันเสีย เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเสีย แต่ถ้าเราเทสกันเมื่อนั้นนะมันเฮ็ดงานตลอดเลย
อันนี้เปิดแรกๆก็ไม่ค่อยติด
เออเนี่ยอะไรอะไรนี่ก็นี่เนี่ยมันก็ขาดตอนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันขาดตอนเห็นปะ
อืมอันนี้ขาดตอนเยอะแต่อันเนี้ย
มันต้อง มันต้องเสียงเสียงมันต้องตามเนี่ยเลยตรึด เนี่ย
เสียงต้องตามนี้เลย
ครับเนี่ยมันขาดตอนเนี่ย เนี่ยนี่คือขาดตอนอ่ะโอเคถ้าเช็คสิถ้าถ้าเขาหูเลยว่าเสียแต่เมื่อนั้นมาเช็คนี่โอ้โห ป๊อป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 
ตามตามเสียงเลย
แมน รอบเนี่ยรอบเดินซ่าอ่ะบ่เห็นงานแล้ว เพราะว่าไฟมันน้อยไฟบ่พอ พอแห้งๆอ่ะถึงสิเฮ็ดงานได้นี่คือเสีย
ก็ กระตุก
แมนนี่นี่คือเสียทางซีนี่เสียเลย แต่เมื่อนั้นน่ะรอบเดินต่ำมันก็แป๊บ
เอานี่ไม่ดูแสง
น่าสิบ่มีปัญหา
บ่มีเลย
ไม่ทำงานเลย ไฟไม่ออกเลย
เสียบไม่ดูเสียบถือบัว
โถออกมาแป๊กอยู่นึงหนึ่งแป๊กอยู่เมื่อกี้เนี่ย นะ เอ้ย
ถูกบ่
เดี๋ยว
เสีย
เดี๋ยวไปเอา สูบอื่น นี่ดูสิเนี่ย
หลวม เด้งขึ้น
ว้ายเครื่องทำเสียแล้วมากสัน
กูดูไม่บ่
เออ เดี๋ยวมันช็อตเลยพี่
อืม นิ่ง
มันถึงสปริงมันอยู่ เดี๋ยว เครื่องเสียสัตว์ เสียบสายผิดเครื่องเสียเลย
โอ้ยมันบ่เสียง